สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหนูนานครขวาวนะครับมื้อนี้ผมจะมานะครับ เช็คหนูให้ลูกค้านะครับ ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือนะครับ คิวจองและคิวส่งที่มัดจำเข้ามานะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับ หลังจากที่เบิ้งอันนี้แล้วผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ้งหนูนะครับแล้วก็ลูกค้าผู้ใดที่จองหนูไว้ผมก็สิพาเบิ้งในมื้อนี้นะครับ ชุดชุดคิวจะส่งเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเป็นยโสธรนะครับ มัดจำเดียว สองพันเจ็ดร้อย นะครับจำนวนยี่สิบคู่นะครับ แล้วไอ้ประเสริฐนี่ไอ้ประเสริฐนี่เลื่อนเลื่อนไปเป็น เลื่อนไปเป็น เดือน สิ้นเดือนเมษายนนะครับผมก็เลยสิส่งให้ไอ้ วัฒนชัยก่อนครับ ก็จะมีพวกคู่ย่อยสองคู่อยู่นี่อยู่ม่อไม้นี่จำได้อยู่นี่ กับสามคู่ ผมก็จะส่งให้ให้ก่อนนะครับ อันนี้อัปเดต คิวที่จะส่งให้ ให้ไอ้วัฒนชัยครับ นี่แยกแล้วนะครับ จำนวนสิบคู่เป็นหนูชุดนี้นะครับผม นี่ความส่งแล้วเอากล่องคือบ่ชัด นี่นะครับ นี่เป็นหนูชุดนี้ อยู่นี่มียี่สิบสองตัวนะครับเพื่อเลือกนำพี่น้องอย่าเบิ่ง <laughs> อย่าเบิ่งบอเด้อมันดำ เพราะว่าผมผมมันบอลใส่มาโดนละสามปีละสองสามปีแล้วนะครับให้เบิ่งตัวหนูซะนะครับ นี่ละหนูหนูนะครับ หนูหุ่นนี่เลยนะครับ นี่นะครับของไอ้วัฒนชัยนะครับผมอยู่ส่งให้ก่อน นี่ตัวหนูนะครับ พี่น้อง อ่าสิบคู่นะครับ สิบคู่ ให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งแล้วคิดเห็นจังไดคอมเมนต์ให้ผมนำด้วยครับหรือว่ามักหนูผมก็ฝากกดติดตามไว้นำ นี่เป็นของไอ้วัฒ วัฒนชัยนะครับ อ่าส่วน ส่วนคิวอ่าสองคู สามคูสามคูผมจะส่งชุดนี้ให้เด้อครับ ผมจะส่งชุดนี้ให้นะครับ ก็เป็นหนูของผมเองนี่แหละครับแต่ว่าต้องแยกไว้นะครับมันคือบ่ชัดเออเออนี่นะ เอาขึ้นกันอันนี้ก็มีหลายตัวอยู่ ขึ้นกัน นี่นะครับ ส่วนตัวหนูนะครับ ก็จะนี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง ทั้งสั้นแหละครับ นี่นะครับเป็น ลูกค้าท่านที่จอง ย่อยๆไว้นะครับมันคือบริเรียนนะ นี่นะครับ แขนลูกแลนเออนะครับ เบิ้งตัวหนูเด้อพี่น้องอย่าเบิ้งบอเด้อมันดำ มันอาจสิบ่หนามองปานใดนะครับ อ่าส่วนที่เสียส่งเสาร์อาทิตย์นี้อยู่ยโสนะครับ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็ฝากคอมเมนต์หรือว่าหรือว่าทักเขามาหาผมนะครับว่าจะพร้อมรับเมื่อใดผมจะได้ส่งให้นะครับ นี่ใหญ่แล้วหมูนี่ ที่จริงจะส่งให้เพิ่นอาทิตย์ว่าหันนี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นเบิ่นค่าติดธุระเพิ่นว่าเพิ่นอยากเวียกอยู่กรุงเทพบ่ทันได้ลงกลับไปนะครับตัวผู้นะครับนี่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบคูนะครับ เติมกันตายเพิ่นสองคูผู้นี้ ตัวหนูแย่งเบิ่งชัดๆนะครับ นี่เป็นจังสี่ สองเดือนครึ่งนะครับ อ่าบอตัวเมียครับบัดนี้ ตัวนี้นะครับ เอาจะกอไปที่ละ อันนี้ก็สองเดือนครึ่ง ตัวเมียตัวตัวเมียจะตัวน้อย น้อยก็ตัวผู้นะธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของหนู นี่ครับ เอามีหดเป็นหวัดนั่น นี่นะครับเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนเออเออชัดดีแล้ว ชุดนี้นะครับ นี่ วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะหมู่เพิ่นเพิ่นจองไว้นะครับ แล้วก็ หนูที่อยู่กับลูกฟาร์มผมนะครับ ก็จะส่งให้ประมาณต้นเดือนเด้อพี่น้องเด้อที่ที่จองเขามาอาจจะส่งแล้วภายในเดือนเมษาครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งคิวคิวจองอีกกัน คิวจองนะครับ นี่นะครับรายชื่อนะครับที่จองแล้วก็มัดจำไว้นะครับ ที่ส่งไปแล้วก็ประมาณห้าสิบคู่อันนี้เหลือเหลือที่ข้างส่งนะครับ นี่ยังเช่นนี่ นะครับ ถ้าผู้ใดติดตามในเพจผมจะเห็นว่าผมไปส่งไปใส่แน่นะครับ อันนี้ส่งไปแล้วสุรินทร์ยี่สิบคู่ แล้วก็กับลูกฟาร์มยี่สิบบวกอีกสิบกับอยู่บ้าน บ้านยังนอบัตตะหลุงพึ่งไว้ส่งนะครับ อันนี้คือรายชื่อที่ ล่อส่งนะครับ อันนี้อ่าพี่ประเสริฐนี่เลื่อนไปเป็น เลื่อนไปเป็น ปลายเดือนเมษานะครับ สองคู่อันนี้ นางสาวกิตติมานี่ ถ้าพร้อมส่งก็ทักเขามาหาผมเลยครับ เพราะว่าผมสิส่งให้แล้วภายในต้นเดือนเมษาครับเดือนนี้หนูน้ำลูกฟาร์ม ก็มีถือว่าหลายครับร้อยก็โตนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้งามๆนะครับ ส่วนตัวหนูที่ก่อนส่งผมก็ต้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งสิละ แล้วก็สามคูนี่เว้าไปแล้ว แล้วก็นายวิชัยนะครับ จำนวนสองคูก็จะส่งชุดอยุดไตรล่างนี่ให้ แล้วก็นายอหย่างวะ อรชาติ หนูสองเดือนจำนวนสิบคู่มัดจำแล้วนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยได้ครับเด้อบาทนี่ หนูกำลังจะพอส่งนะครับผมจะส่งแล้วภายใน ภายใน เดือนเมษาแล้วพอดีคิดว่าแล้วนะครับแล้วผมได้ไปเบิ้งหนูเบิ้งอย่างน้ำลูกฟาร์มผมแล้วนะครับ หนูน้ำลูกฟาร์มพี่น้องก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นหนูจังสี่ละ เป็นหนูจังผมไทยพี่น้องเห็นนะครับ มันก็จะรวมแล้วเท่าไหร่ครับยี่สิบสิบ สี่สิบคู่ ห้าสิบคู่ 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 หกสิบคู่เจ็ดสิบคู่ติดตกข้างประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคู่นะครับเจ็ดสิบระหว่างเจ็ดสิบคู่นี่แหละ นี่แหละครับอัปเดตพี่น้องเห็นนะครับ ที่จะส่ง กับไอ อายุยาโสกับวัฒนชัยนะครับเด้อ แล้วก็อยู่มอไม้มอมอสารคามนี่สองคู แล้วก็สามคูผู้นี่อยู่ขอนแก่นที่เออนี่แหละ คือรายซื้อแล้วก็ตัวหนูนะครับ ส่วนที่ อ่า เห็นคลิปแล้วนะครับนี่ที่เราก็ทักเขามานะครับแต่เขามาเลยก็สั่นผมก็สิทักหาพี่น้องมือแรงนี่แหละผู้เพิ่นจองเขามานะครับ จองมาแล้วก็สิทักบอกว่าผมสิส่ง ให้ ภายในเดือนเมษายนนี่มันแล้วนะครับ โอ้ยบอไหมดำเถอะวะ หนูโตงามๆมาอยู่บอขี้ไหลเนี่ย ตัวหนูจังที่เห็นนะครับ ลักษณะหนูหน้านครขวาวเชื่องนะครับ ตัวเง่าแล้วก็ ขนก็ ประมาณนี้นะครับ การให้อาหารของผมในกะ ให้กระป๋อง แบบ แบบบ้านๆพื้นๆเลยนะครับ แล้วก็อาหารถ้วยอาหารก็ใส่จังซี่นะครับ ช่วงในหนูขุนนี่ผมจะให้ช่วงเช้าไว้นะครับ เช้าไว้แล้วก็ช่วงแลงผมจะมาเช็คเบิ่งทีหนึ่งวันหมด หรือว่าบ่หมดแต่บ่หมดผมก็เติมไว้นะครับ เพื่อให้หนูเพิ่นคือว่าล่ะมันเป็นหนูขุนมันก็ต้องขุนนะครับ ตัวมันจึงสีงามนะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูนานครขวาวผมน้ำด้วยครับ สวัสดีครับ